ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 159 ตอน มนตราหลวงปู่สวง ตอนที่ 3ในคลิปที่แล้วที่ผมได้เดินสำรวจรอบๆกระท่อม จนไปเจอหลุมที่หลวงปู่ขุดเอาไว้2หลุมสำหรับถ่ายหนักและถ่ายเบาแล้ว ผมก็เดินกลับเข้ามาที่กระท่อม พอดีกับที่หลวงปู่ กำลังนำถุงผลไม้อาหารต่างๆ ที่ญาติโยมได้นำไปถวาย ผูกมัดไว้กับเชือกที่ขึงจากต้นไม้หนึ่งไปอีกต้นหนึ่ง จากต้นเชือก ไปจนสุดปลายเชือก จนหมด ก็ไม่ทราบว่าหลวงปู่ทำเช่นนั้นด้วยประการใด เมื่อผูกอาหารเสร็จ หลวงปู่ก็เดินตรงไปหาหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งอยู่ไม่ไกลนัก เมื่อเดินไปถึง หลวงปู่ก็เอื้อมมือไปจับแขนผู้หญิงคนหนึ่ง ผมได้ยินเสียงผู้หญิงที่นั่งใกล้ๆกับผมอุทานออกมาว่า พระอะไรจับผู้หญิง ไม่ศรัทธาหรอก แต่กลับไม่ได้ตกใจอะไรเลยเพราะว่าผมเคยเห็นมากกว่านี้อีก ซึ่งครั้งนั้นหลวงปู่เอามือไปจับผู้หญิงคนหนึ่ง ครั้งแรกผมก็ตกใจพูดไม่ออกเหมือนกัน ต่อมาจึงได้รู้ว่า ผู้หญิงคนนั้นเป็นมะเร็งที่เต้านม และหลังจากที่หลวงปู่จับ เธอได้ให้หมอตรวจตามที่หมอนัดเอาไว้ ทั้งเธอและหมอต้องประหลาดใจ ที่จู่ๆก้อนเนื้อที่เต้านมหายไป
ก็มีที่มารักษาอย่างอื่นนี่ป้าเคยเจออย่างอื่นมาที่แบบ ท่านแสดงให้ดูแล้วว่าทำให้มี
แล้วแต่คนศรัทธาทำไมจะไม่เจอ
ของป้าเองอะค่ะที่ว่าเอ๊ะทำไมถึงยังเป็นอย่างนี้หรืออะไรเงี้ยทำไมท่านทำอะไร
ที่คนไม่สบายไม่อะไรก็ คนเอามาทำนู่นทำนี่บางทีใครมาดีท่านก็ทำให้บางทีมาไม่ดีท่านก็ไม่สนใจเราไม่ทำให้
ต้องแล้วแต่ด้วย
แล้วแต่
อ๋อเหมือนกับว่า
ต้อง บางทีทำน้ำให้อะไรให้ก็เอาบางทีก็ปู่เอาน้ำที่ล้างมือให้เขาก็ไม่เอาเลย
อ๋อ
บางคนเขาไม่เอาเขาเอาไปแล้วเขาก็ ชอบทิ้งไปเลย
ทิ้ง อ๋อมันก็ไม่
ทีหลัง มาอีกฉันก็บอกว่าเอาไปเลยกินไปเลยเขาก็ไม่เอา
กล้ากิน
ไม่กล้า มาทีหลัง
อืม
มาทำพิธีให้ฉันปฏิโลมให้อีก มันลำบากยาก นี่แหละฉันบอกแล้วไม่เชื่อ ว่าแต่ปูทำไมนี่แหละนะน้ำพิเศษเขาฉันก็ว่างี้
อื มน้ำที่ท่านให้
มารู้
หายโรคหายภัย
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วไม่มีทางที่จะหายไปได้เอง นี่คงจะเป็นการรักษาโรคช่วยเหลือชีวิตศิษย์ของหลวงปู่นั่นเอง อันเนื้อหนังมังสา รูปร่างหน้าตา ฐานะจนรวยสวยขี้เหร่ ล้วนอนิจจังทั้งนั้น ไม่ช้าก็เน่าเปื่อยผุพังเหม็นและตายไปทุกผู้ เข้าทำนองเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายเท่านั้น เช่นเดียวกับหลวงปู่สวง ที่มีลูกศิษย์ทุกภาคของประเทศ เพราะบุญบารมีของหลวงปู่สวงที่ได้ปฏิบัติมาด้วยดีตลอด จนเกิดฤทธิ์อำนาจอยู่เหนือมนุษย์ทั่วไป พร้อมที่จะช่วยเหลือลูกศิษย์ให้หายจากโรคภัย ร่ำรวยจากโชคลาภ บางรายได้ดิบได้ดี จนมีความเจริญในหน้าที่การงาน แต่ว่าในที่สุด หลวงปู่ก็ต้องละสังขารเหมือนกัน ศิษย์ของหลวงปู่มีทุกระดับชั้น จนรวยสวยขี้เหร่ มียศถาบรรดาศักดิ์ แม้แต่ด็อกเตอร์ก็มีมากมาย หากหลวงปู่ไม่มีดี มีเหรอที่บุคคลเหล่านั้นจะมีความเชื่อความศรัทธา และติดตามหลวงปู่ไปทุกหนทุกแห่ง หลายคนเคยจนและเป็นหนี้ และก็กลับกลายเป็นเศรษฐีไปเพียงชั่วข้ามคืน ผู้คนเหล่านั้นต่างเป็นหนี้บุญคุณหลวงปู่ทั้งชาตินี้และชาติหน้า ผมเหมาเช่นนั้น และคิดว่า คงไม่มากเกินไปที่จะกล่าวเช่นนั้น สำหรับผม ได้มีโอกาสประจักษ์ว่า ศาสนาพุทธของเรา มีอะไรมอบให้แก่ศาสนิกชนทั่วหน้า หากผู้นั้นรู้จักค้นหาพิจารณา ขณะนี้หลวงปู่นอนอยู่ในโลงแก้ว สังขารไม่เน่าเปื่อย เพื่อให้ศิษย์รุ่นเก่าและรุ่นหลังได้กราบไหว้ หลวงปู่นอนสงบนิ่ง อยู่ที่วัดไพรพัฒนา อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ แต่หลวงปู่ก็พร้อม และยินดีต้อนรับทุกคนทุกเวลา ซึ่งไม่ต้องค้นหาหลวงปู่ให้ยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนนี้ ผมได้มีโอกาสไปกราบหลวงปู่ เมื่อปีพ.ศ. 2545 ครั้งหนึ่งแล้ว โดยมีคุณสมพร ยอดประทุม หรือว่าปิ่ง คนบ้านขามอำเภอคงเป็นผู้ขับรถให้ และมีพระร่วมไปด้วยสองรูปคือ พระมหาดอกไม้ เจ้าอาวาสวัดสัมพเนียงอำเภอโนนแดง และพระอาจารย์ประมวลธรรมเตโช วัดป่าดอนวิเวกอำเภอคง นครราชสีมา ในระหว่างเดินทาง พวกเราได้หยุดฉันเพลที่กลางทาง ระหว่างโคราชและศรีสะเกษ เมื่อฉันเพลเสร็จ ก็เตรียมออกเดินทางกันต่อ ขณะที่รถ กำลังเคลื่อนตัวออกจากร้าน ที่เราแวะฉันเพลกันนั้น ก็ปรากฏว่า ฝากระโปรงรถเปิดโดยที่ไม่ทราบสาเหตุว่าเปิดได้อย่างไร เพื่อนผมที่ไปด้วย จึงเอาหมายเลขเครื่องของรถไปซื้อหวยคือ05ปรากฏว่าหวยงวดนั้นออก05ตรงตามหมายเลขเครื่องรถคันนั้นจริงๆด้วย ส่วนผม ขณะที่ไปกราบสรีระหลวงปู่นั้นผมมองเห็นเลข5ตัวใหญ่อยู่บนศีรษะของหลวงปู่ แต่ก็อดเช่นเคย หากว่าท่านไปกราบสรีระของหลวงปู่ ขอให้สังเกตศีรษะของหลวงปู่ให้ดี ท่านจะพบกับกะโหลกศีรษะร้าวเป็นทางยาว และอย่าลืมดูที่เท้าตรงที่เขาเรียกว่าเอ็นร้อยหวาย จะมีแผลเป็นทั้งสองข้าง เหตุที่เป็นเช่นนั้นมีคนเล่าให้ผมฟังว่า หลวงปู่ถูกทหารเขมรแดง จับตัดเอ็นร้อยหวายทั้งสองข้าง และนำโยนลงไปในเหว แต่หลวงปู่ไม่ตาย หลวงปู่จึงหนีมาอยู่ที่เมืองไทย มันน่าจะจริงนะเพราะมีหลักฐานให้เห็น เรื่องนี้ขอให้คิด พิจารณาเอาเองนะครับ อันเนื่องจากไม่มีใครเห็นกับตา เรื่องราวชีวิตของหลวงปู่สวง หลวงปู่ผู้อยู่เหนือมนุษย์ทั่วไป แต่ก็ต้องจากไป ทิ้งอายุ300ปี500ปีให้ศิษย์คิดว่าจริงหรือไม่ เพราะหลวงปู่สวง ไม่เคยบอกใคร หลวงปู่เคยเขียนเป็นภาษาเขมรไว้ว่า ทำบุญแล้วจะร่ำรวย
ลูกเอาบ่ หลวงปู่สวง ช่วยสัตว์โลก ประกอบโดยราคะโลภะโทสะโมหะ ช่วยสัตว์โลก ประกอบ ด้วยราคะโลภะโทสะ วิ่นหมุนอยู่ในสามนึกนี้
ท่านจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจ สุดแท้แต่จะคิด หลวงปู่สวง ได้ทิ้งรูปร่างผอมสูงผิวขาวเหลือง ทิ้งรอยยิ้ม ที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา ภาพนั่งชันเข่านิ่งเงียบ เอาไว้ให้ศิษย์ ได้ระลึกถึง จนจวบเท่าทุกวันนี้ อิลิเมียองสวงสัมปันโด อิติปิโสนะโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจังอิลิคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ